กราบตีนคนเสื้อแดงทุกคนฮะ เพราะท่านเป็นคนที่มีความเป็นธรรมมีความยุติธรรม เป็นคนที่มีคุณธรรม เพราะถ้าหากไม่มีคุณธรรมจะทำอย่างนี้ไม่ได้จะสู้ขนาดนี้ไม่ได้ พวกท่านมีคุณธรรมกันทุกคนจะผิดจะถูกนะครับจะชั่วดีถี่ห่างบางคนเนี่ยคิดไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร แต่ใจของท่านเนี่ยนะครับใจในความเป็นเสื้อแดงเนี่ย ใจในความรักความเป็นธรรมความถูกต้องเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะตรงนี้มันน่ากราบฮะ มันน่ากราบฮะมันน่าบูชาฮะ มันน่าบูชาใจฮะ ผมบอกว่าสูงส่งอย่างมาก จิตใจในของการเป็นนักต่อสู้รักความเป็นธรรมเนี่ยของคนเสื้อแดงเนี่ยของฝ่ายประชาธิปไตยนี่เป็นคนที่กล้าหาญมากๆครับ กราบได้ครับกราบตีนได้ เพราะคุณเป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่หาไม่ได้อีกแล้วครับในสังคมไทยที่จะมาเสียสละเพื่อประเทศชาติขนาดนี้ฮะสำหรับคนเสื้อแดงทุกคนนะ ผมบอกว่าวันนี้เนี่ย ผมก็ดีใจฮะที่ครั้งหนึ่งผมเคยมีส่วนร่วมกับคนเสื้อแดง ได้ต่อสู้ร่วมกัน มันก็เป็นพี่เป็นน้องกัน ลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นเรื่องธรรมดามีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่แต่จุดเป้าหมายเราคือเดียวกันครับก็คือ การสู้ ให้ชนะกับกลุ่มอำมาตย์ แต่ผมบอกว่าผู้กล้าทั้งหลายฮะ ที่ท่านรออยู่เนี่ย ขนเขี้ยวเล็บของเราเอาไว้ฮะ พวกผมจะไม่อยู่เฉยกันเด็ดขาดครับถามว่าอยู่กันอย่างลำบากไหมอยู่กันลำบาก แต่ก็ต้องอยู่ ก็ต้องทำ คงจะร้องโอดครวญอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าเสือกมาสู้แล้วฮะ เสือกอาสามาสู้แล้วก็ต้องสู้ครับ เพราะนั่นถือว่าเราพูดไปแล้วแล้วเราต้องทำให้ได้แล้วต้องทำให้สำเร็จให้ได้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ผมอยากให้ทุกกลุ่มเนี่ยฮะ ทำกองแบบผมเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำมาเนี่ยนะ จากคลื่น 90.25 จากกลุ่มผู้กล้าประชาธิปไตยผมถือว่าผมทำสำเร็จ ในเรื่องของมวลชนฮะ ถ้าคนอย่างพวกผมเนี่ยนะคนอย่างผมเนี่ยนะครับ มีเผยแพร่ออกไป แล้วก็ใช้ยุทธวิธีเดียวกันเนี่ย ขยายตัวออกไปผมว่าประสบความสำเร็จได้เราสามารถเอาชนะมันได้ หลายครั้งที่ผมพูดอาจจะพาดพิงนะครับไปถึงหลายๆกลุ่ม ผม ที่ต้องพูดเพราะอะไรฮะเพราะต้องทำความเข้าใจ เพื่อต้องให้ทุกคนได้รับรู้ว่าวันนี้เนี่ยบ้านเมืองในประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหมือนอย่างที่ผมเหมือนอย่างที่เจมส์ถูกกระทำเหมือนอย่างที่ นะครับ คนถูกกระทำเนี่ยน้องเปิ้ลถูกกระทำเนี่ยหนิงถูกกระทำเนี่ย แล้วมีการอีกหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงที่ถูกกระทำเช่นเดียวกันเหมือนกันนะ เพราะพวกเขาเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียง เพราะพวกเขานะครับเป็นแค่มวลชนเป็นแค่คนร่วมเท่านั้นเองครับ แต่เวลาถูกอุ้มอุ้มเลย ถูกจับจับเลยครับ เอาผ้าคลุมหัวปิดตา มองอะไรไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไร นี่คือประเทศไทยนะครับ นี่คือประเทศไทยพ.ศ. 2557 นะฮะ ไม่ใช่ยุคเมื่อ200กว่าปีที่แล้วนะ นี่มันพัฒนากันมาถึงขั้นเป็นโลกอารยะแล้วคนไทยยังถูกกระทำอย่างนี้อยู่ยังถูกจับจำกัดสิทธิ์อยู่ เหมือนนะครับเกือบ100 ปีที่แล้ว ยุคเผด็จการครองเมือง มันเกิดขึ้นได้ยังไงกับปัจจุบันแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้ไงกับสถานการณ์ในขณะที่โลกเนี่ยกำลังก้าวพัฒนาไปอย่างสุดโต่งแต่ว่าประเทศไทยกลับล้าหลังฮะ เพราะประเทศไทยมีคนไทยเหรอ เพราะเราอ่อนด้อยเรื่องไหนฮะ เพราะเราไม่ถูกปลูกฝังเรื่องจริยธรรมคุณธรรมอะไรเลยครับ สังคมใหม่มันถูกเปลี่ยนแปลงไป มีแต่คนเห็นแก่ตัวครับมีแต่เอาแต่ตัวเองทั้งนั้นไม่มีอย่างอื่น วันนี้ต้องมาบูรณาการกันหมดใหม่เลยครับประเทศไทยครับ เราจะว่าประเทศอื่นไม่ได้ประเทศอื่นเขายังสอนให้รักชาติถึงก็จะมีความเป็นชาตินิยมแต่เขาก็สอนให้รักชาติ สามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่วันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไง ถ้าประชาชนทั้งประเทศไม่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันคนเสื้อแดงไม่พอหรอกครับ ท่านต้องไปชักชวน ท่านต้องพยายามมองและพยายามพูดคุยนะครับหาข้อมูลไปฟังเขา อย่าเพิ่งเปิดตัว อย่าเพิ่งใดๆทั้งสิ้นครับลองไปฟังดูเขาว่าเขาคิดยังไง คนเสื้อแดงทั่วประเทศเนี่ยสามารถนะครับ เป็นสปายได้หมดเลยครับ ท่านก็ไปพูดไปคุยซิว่าเขาอึดอัดยังไงไปดูแนวโน้ม คนที่จะสามารถช่วยคนที่อยู่ต่างประเทศได้นะครับ โดยเฉพาะช่วยเสรีไทยได้ นะครับถ้าหากเสรีไทยคือองค์กรหนึ่ง ก็ จะสามารถช่วยเสรีไทยได้ ช่วยได้โดยท่านต้องไปหาข้อมูลครับ ไม่ต้องเปิดเผยตัวหรอกครับว่าเป็นคนเสื้อดงเสื้อแดงครับปิดไปก่อนเอาไว้ก่อน แล้วลองไปคุยกับเขาดูซิว่าเขามีความคิดยังไง ตอนนี้เขาอึดอัดขนาดไหน สถานการณ์แบบนี้เขาเป็นยังไงเราต้องใช้ตรงนี้แหละครับ แล้วซาวเสียงดู ว่ามันมีคนชอบคสช.กี่คนมีคนไม่ชอบคสช.กี่คนคนที่เรารู้จักเนี่ยเอาประมาณ10คนเนี่ย10คนเนี่ยเกลียดคสช.กี่คน ด่าคสช.กี่คน เราอยากรู้แค่แนวร่วม เราอยากรู้แค่ตรงนี้ครับ เราจะได้รู้แล้วท่านก็จะรู้ว่าใจท่านจะได้ชื้นขึ้นมาด้วย ข้อมูลมันจะได้มีการนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีการวิจัยหรือการรีเสิร์ช นะครับเพื่อประเมินสถานการณ์คู่ต่อสู้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคนไม่เอามากน้อยเท่าไหร่ ต้องทำเรื่องนี้ครับ เราอย่าพูดแค่ว่าคนไม่เอาทั้งประเทศไม่ใช่ครับ เราต้องเอาเข้าจริงๆว่ามีคนกี่คนเราอนุมานเราจะอนุมานเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ เหมือนการชุมนุมนะครับของนปช.เมื่อก่อนเนี่ยเราจะอนุมานอย่างนั้นไม่ได้เลยครับเราต้องเปลี่ยนสถานะว่าวันนี้เราต้องทำจริงจัง ลองดูซิว่า10คนที่เราไปคุยเนี่ยมันมีคนที่เห็นด้วยนะครับหรือว่าคนที่ต่อต้านคสช.หรือด่าคสช.กี่คน ทั้งฝ่ายอำมาตย์เนี่ยนะฮะเผด็จการอำมาตย์เนี่ย มันก็มีปฏิบัติการจิตวิทยาแต่ว่ามันใช้เจ้าหน้าที่ซึ่งกินเงินเดือนภาษีของเราเนี่ยทำแล้วก็เอาพวกนั้นเนี่ยมาทำลายเรามาฆ่าเรา หรือมาทารุณกรรมกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องช่วยกันครับประชาชนต้องถูกการมอบหมายหน้าที่นะครับมอบหมายหน้าที่ อันนี้ก็ต้องบอกว่านี่ก็คือความผิดพลาดของนักการเมืองนะครับไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่ ที่ไม่ต้องการให้อำนาจกับประชาชนท่านก็เห็นครับทุกพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาล้วนแล้วแต่เพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้น ก็มีคนที่มีอุดมการณ์คนเดียวที่ในสายตาผมที่ผมมองก็คือพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรที่เขามีอุดมการณ์ เขาต้องการเปลี่ยนแปลงเขาต้องการพัฒนาประเทศ เขาเป็นนักประชาธิปไตยคนแรกนะครับ แล้วมองเห็นค่าของประชาชนแล้วให้ค่ากับประชาชนนะ นอกนั้นเนี่ยผมยังไม่เห็นนะผมสัมผัสนักการเมืองมา เป็น10 ปี แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครนะฮะที่จะมีความจริงใจกับประชาชนเท่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณ แต่คนที่เขาอยากเปลี่ยนคนที่เขาอยากพัฒนา อยากรับใช้ประชาชนอยากพัฒนาประเทศกลับวันนี้กลับมาถูกกระทำ โดยที่เราไม่สามารถปกป้องเขาได้เลย เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกันใหม่เลยนะฮะวันนี้เนี่ยต้องล้างภาพเก่าทิ้งไป อย่าเอาภาพเก่าเข้ามาในหัวสมองอีกต่อไปครับ แล้วผมก็เรียนบรรดาท่านอาจารย์ทั้งหลาย นะครับ วันนี้เนี่ยผมขอบคุณนะฮะ ที่บางท่านก็เข้าใจถึงยุทธวิธีในการต่อสู้แล้วว่าต่อสู้กันแบบไหนถึงจะชนะต่อสู้กันยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจครับเพราะว่าความคิดเนี่ยมันสอดคล้องกันเกือบทั้งหมด ว่าเราควรทำยังไง วันนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องจัดการอันดับแรกเลยก็คือคสช.
ก็คือกองกำลังของอามาตย์ เราต้องตระหนักนะฮะ เมื่อเราต้องการจัดการกับคสช.เราต้องดูก่อนว่าแนวร่วมที่จะจัดการเนี่ยนะครับมาช่วยกันทลายกำแพงเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนคนที่เห็นด้วยกับเราในการทำลายกำแพงเนี่ยมีมากขนาดไหนหรือไม่พอใจไอ้กำแพงเนี่ยมากขนาดไหน อันนี้เราต้องขอข้อมูลนะฮะ เราต้องรู้ให้ได้ครับเราต้องทำ research เรื่องนี้ research ก็คือการทำวิจัยหรือการหาข้อมูลนะ การหาข้อมูล ว่ามีคนไม่ชอบกี่คนมีคนชอบกี่คน ไอ้พวกเราไม่ต้องไปถามยังไงพวกเราก็ชอบอยู่แล้วครับ ในการจัด พวกเราเนี่ยยังไงก็ต้องการจัดการกับมันอยู่แล้วครับไอ้คสช.เนี่ยแต่คนอื่นล่ะ ไปซาวเสียงดูสิ ในอำเภอเป็นยังไง ในตำบลเป็นยังไงในหมู่บ้านเป็นยังไงไปพูดไปคุยไปเสวนาเขาดูซิว่ามุมมองเขาเป็นแบบไหน มันก็จะสร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้นสมมุติว่าเราไปคุยกันนะประมาณ8คน8คนเนี่ยแม่งเกลียดคสช.หมด เราก็ได้ข้อมูลแล้ว8คน มีความพร้อมเอาพูดง่ายๆว่าบวกลบคูณหารถ้า10 ล้านคน นะครับ เห็นด้วยกับพวกเราเนี่ยนะ เห็นพวกเราเห็นด้วยกับพวกเราสัก 60% นี่เราชนะได้ ตัดลบกบหนี้ออกมาเนี่ยนะ มันก็จะเหลือประมาณ3 ล้าน3 ล้านเราสามารถเอาชนะคสช.ได้ไม่มีปัญหา นี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับในการทำรัฐประหารโดยภาคประชาชน ในการเปลี่ยนแปลงโดยประชาชน แต่มันเป็นสิ่งที่ ก็ถือว่าก็เหมาะสม เหมาะแก่ช่วงเวลาในการเปลี่ยนผ่านพอดีมันเป็นช่วงจังหวะข้อต่อพอดีเป๊ะเลย เป๊ะเลยนะครับเป๊ะ เป๊ะเป๊ะกันเลยล่ะฮะ มันถึงเวลาจริงๆฮะเหมือนที่อาจารย์สุรชัยบอกว่าขอบคุณคสช.ก็ต้องบอกว่าขอบคุณฮะที่วันนี้เนี่ย ทำให้ประชาชนได้รู้ทำให้นะครับการคัดกรองมันเกิดขึ้น วันนี้เราจะรู้ว่าเนื้อแท้ในการต่อสู้คืออะไร แล้วเมื่อภาพที่มันถูกล้างออกไปฮะ เมื่อภาพใหม่ นะครับเกิดขึ้น มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกง่ายๆว่าสิ่งใหม่ขึ้นมา มันก็เหมือนกับคลื่นลูกเก่า คลื่นลูกใหม่ก็ไล่คลื่นลูกเก่าเป็นเรื่องธรรมดาฮะ เพราะฉะนั้นแนวคิดเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องพัฒนาแนวคิดครับเราจะใช้แนวคิดเหมือนเมื่อ 60-70 ปีที่แล้วไม่ได้เราต้องใช้แนวคิดแนวใหม่ครับเพราะเราต้องพัฒนาการตามโลก ช่วยกันคนละไม้คนละมือฮะ ช่วยกันให้เกิดทิศทางวันนี้เนี่ย ตำรวจทหารอย่างที่ผมเน้นย้ำหลายครั้งบรรดาข้าราชการรอจังหวะเดียวฮะโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยรอจังหวะเดียวว่าจะปลุกประชาชนยังไงตอนนี้ผมได้ประสานกันหมดแล้วนะฮะ ผมได้ประสานกับองค์การบริหารนะครับส่วนท้องถิ่นเนี่ยทั้งหลายที่เขาอึดอัดแล้วเขาไม่ไหวเนี่ย เขาก็ประสานมายังผมเหมือนกันนะฮะ เพราะก็โชคดีที่พี่น้องเนี่ยเอาคลิปไปเปิดให้เขาฟัง เมื่อเขาฟังเสร็จเขาก็ส่งต่อให้องค์การบริหารส่วนนะครับท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยได้ฟังกันว่าวิธีการเราเป็นแบบนี้ เขาก็เห็นด้วยเขาก็บอกว่าก็พร้อมจะสนับสนุน เขาก็พร้อมจะสนับสนุนนะเพราะเขาก็อึดอัดนะ เพราะเขาจะถูกนะครับยกเลิกทั้งหมดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะนี่คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็เสียงตอบรับมาแล้วนะฮะ ไอ้ส่วนตรงนี้แหละครับ มันคือส่วนที่นะครับเราสามารถควบคุมได้ คัดกรองคนดีๆ ทำดีๆฮะเพราะวันนี้เนี่ยเขาต้องเอาประโยชน์กับเขา ถ้าวันนี้เนี่ยไอ้คสช.เนี่ยนะครับมันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับเขามันแถมมันยังจะไปตัดเขาทิ้งเนี่ยฮะเขาไม่ยอมอยู่แล้วองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ตอนนี้เขาก็รวมตัวกัน นายกอบจ.หลายๆพื้นที่ก็เริ่มขยับกันแล้วเริ่มประสานกันแล้วหาแนวร่วมร่วมกันแล้วฮะ เริ่มมาคิดเริ่มมาพูดกันว่าจะล้มมันยังไงจะล้มคสช.ยังไงเพื่อให้เกิดการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับเช่นเดิมโดยที่ไม่ถูกยกเลิกออกไป ทีนี้ฝ่ายประยุทธ์จันทร์โอชามีคนไม่เท่าไหร่ ส่วนมากก็เป็นสมุนอมาตย์ทั้งนั้นนะเป็นไอ้พวกปัญญาอ่อนง่อยเปลี้ยเสียขาทั้งนั้นนะไม่ได้มีความรู้ความสามารถสู้ความแข็งแกร่งของบรรดานะครับ ผู้ที่เล่นการเมืองท้องถิ่นยังไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเรียนไปยังองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นครับไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้หมากระจอกที่แม่งก็แค่กระจอกครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ จังหวัดเดียวเนี่ยสามารถบล็อกได้ไหม ทหารมันจังหวัดหนึ่งมันไม่มีถึง10,000 คนหรอกครับ เอาสูงสุดเก่งสุดก็แค่ 3,000 คน แค่ 3,000 คนต่อจังหวัดฮะถ้าเรามีสัก 20,000 30,000 คนเนี่ยเรายึดได้เลยครับค่ายทหารเนี่ย เรายึดได้เลยฮะ ตำรวจก็รออยู่ ข้าราชการก็รออยู่ ทหารฝ่ายประชาธิปไตยก็รออยู่ วันนี้ขอแค่การจุดประเด็นเรื่องมวลชนขึ้นมาลุกฮือขึ้นมาพร้อมกันทีนี้เราจะจุดประเด็นเรื่องนี้ได้ยังไง เราจะหยุดประเด็นเรื่องนี้ได้ยังไงฮะ อย่าลืมนะครับว่า วันนี้เนี่ยเปรมติณสูลานนท์เนี่ย ก็ต้องการจัดการกับ ประยุทธ์จันทร์โอชากับคสช.เพราะว่าข้อตกลง นะครับข้อตกลงที่คุยกันไว้เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาหักหลัง ทีนี้ปัญหามันอยู่เมื่อเกิดรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยนะ ปี 50 นี่มีการแก้นะครับเดิมทีเนี่ยนะครับกฎมนเทียนบานระบุเอาไว้ว่านะครับจะต้องให้พระราชโอรส นะครับซึ่ง หลังตำแหน่งสยามมงกุฎราชกุมาร นะครับขึ้นเป็นผู้สืบทอดราชสมบัติต่อไปใช้คำว่าราชสมบัตินะ ไม่ใช่ผู้สืบทอดราชสกุลนะครับสืบทอดราชสมบัติ ทีนี้การสืบทอดราชสมบัติเนี่ยนะครับ ตามกฎมนเทียนบานเนี่ยจะต้อง